หนึ่ง สวดได้บ่ดู นี่ สวด พี่น้อง สวดพี่น้องสวด อาหารแมวครับผม <laughs> อาหารแมวครับผม เดี๋ยวเด้อ ครับเอ้ยคักคักคัก เบิ่งต่อไปเลยครับ พี่น้อง อาหารแมว ไม่ค่อยหมานไปดอก แต่ก็ถือว่าใช้ได้เยอะ <coughs> ก็ได้หูน้ำนะว่าเออ อาหารแมวนี่มันถือหรือบ่ถือหรือจังไดแม่นบ่ เฮาบ่ต้องสงสัยนะพี่น้องเนาะ อย่าเทเด้อครับเด้อ ประมาณนี้พี่น้องอาหารแมว <laughs> โอ้ขอทาอยู่ดอก <laughs> อาหารแมวครับพี่น้องวานบ่ได้ได้อยู่ มันมืดเนาะไอ้ในสวนปาล์ม ออกมามันได้อยู่พี่น้องเอ้ย กุ้งเริ่มแย่บ่ทันกันก็ได้ สดๆเลยครับ ผมนึกว่าบ่ได้ได้อยู่ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดี ครับวันนี้พามาเฮ็ดอาหารสูตร ไปดักกุ้งนะครับเนาะ ลองเบิ่งนะครับเนาะ ที่ผมว่าไอ้ เมื่อวานนี่ว่าบ่ ผมเฮ็ดผมเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆนะแบบว่าไอ้ เพราะว่าสภาพอากาศแต่ละในพื้นที่มันบ่คือกัน บัดนี้ก็จั่งไปปรับปรุง ไปดัดแปลงเป็นไอ้ อยู่ในสถานที่ที่พี่น้องอยู่นะ คือผมดักนี่คือว่าไอ้ผมเป็นหนูลองยาให้เบิ่งกันนะว่า มันถูกหรือบ่ถูก จังไดผมก็มาเล่ามาหยังให้พี่น้องฟัง บัดนี้ลองพี่น้องลองเอาไปปรับปรุงใส่กับสถานที่ บ้านที่พี่น้องอยู่เบิ่งเด้อว่ามันสิดี ดีหรือบ่ดีนี่ก็มื้อนี้ก็สิมานี่แหละครับอาหารแมวกับไอ้ อาหารปลาดุกเพราะว่าอาหารปลาดุกนี่เราต้องรอ ถ้าไอ้ตัวนี้มันบ่มักแต่มันก็สิเข้าหน่อยหรือ บ่เข้าหน่อยก็เข้าหลายแม่นบ่เพราะว่ามันได้กินอาหารปลาดุกเพราะว่าถ้าเราใส่แต่ตัวนี้เลยมันสิเสียเวลาเฮานำนะพี่น้องนะมาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับลอง ลองบ่ฮู้ดอกครับผม แต่ผมสิเป็นไอ้ผู้ทดลองให้พี่น้อง ไปปรับใส่กับไอ้สถานที่แต่ละ พี่น้องอยู่เนาะมันคือกันเออของผมใส่ไอ้อันนี้ลองเบิ่ง ถ้ามันบ่ไอ้เข้าบ่นี่พี่น้องก็ ไปปรับอันนี้เบิ่งถ้ามันเข้าหลายพี่น้องก็ ลองเฮ็ดเบิ่ง แม่นบ่พี่น้องเออผมเป็นไอ้เฮ็ดให้เบิ่งไอ้อันนี้นะผมมันว่า ถ้ามันบ่เข้าไปเฮ็ดแล้วมันก็สิจังไดจังไดอยู่แม่นบ่พี่น้องเนาะ เพราะก็ผมใส่อาหารนี่นำบ่อยากให้มันเสียเวลา ถ้ามันบ่เข้าน้อยก็เข้าหลายนะครับเดี๋ยวเด้อมาน้ำก่อนจะเข้า ประมาณนี้พี่น้อง ปั้นได้อยู่ ถึงน้ำมันเปื่อยก็เหนียวอยู่ เพราะผมบ่ได้มาโดนมาข้าวเดียว เดี๋ยวเด้อครับผมห่อก่อน เอาแล้ว ผมก็ซ่อมซ่อมหลายอันแน่ล่ะ ซ่อมไปสามอันมื้อนี้มันห่าง ไปเบิ่งกันอยู่หนองนะครับเด้อ ไป วันนี้ยังมาแรงครับ มันมอง มาใส่ฟังพี่ แต่ก่อนใส่แต่ฟังคุณ มาเบิ่ง สั้นๆทั้งนี้ เบิ่งกันต่อไปเลยครับ ฟังนี้ไม่เคยใส่เลย ในตู้นะอื่น อาหารแมว สองว่างพอดีเลยนะ เวินเวินลงเลย เลิกๆเลย ไม่เลิกไปหรอก หนึ่ง หาอัน นะ เวินต่อไปเลย เสียง ฟูฟู เดี๋ยวได้ อยากแห้งแถวนี้จุ่มมือ ไม่หลาย เปียกน้ำเลย ลงมาสวยๆเนี่ยนะ แค่สองอันไปใส่พูน ขามไปสองคนใดผมนี่ไปเบิ่งกันเลยครับ อื่นถือครับแค่ละ เบิ่งกันสุดท้ายครับ ฝากลุ้นเลยนะครับเด้อ อื่นมาลุ้นกัน สวยๆจังหน่อยอื่น มันเย็น ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเด้อ ใส่ยาวฟังคน ใหม่มันยางหลายเนาะ ใหม่มันหลาย อื่นฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ที่ยังมาสอบพี่น้อง พยายามกุ้ง ใส่ฟูน เย็นแต่เช้าเลย เป็นยังไงแน่นอน ซึ่งพอเริ่มอากาศเย็นแล้ว มาลุ้นกันนะครับว่าสิได้บ่ ให้เบิ่งกันเลยครับ ประมาณ เที่ยวก่อนเที่ยวนี้ก็มันย้อนละ ไม่ไปใส่ดอก ของเคยหมาน อาหารแมวก็ถืออยู่ อาหารมีกุ้ง น้าพี่น้องเนาะ ถือคือเอา แต่เพราะ ทอเที่ยวก่อนไปเลย นะ จ้ะ ลองเด้อ อาหารแมวครับ ตรงนี้มองเคยถือน้ำหรือว่า ไปร่วมหยอดอยู่บ้านนะครับเด้อ ว่าหันพลาดไปอันเดียว เหลือสองอัน พลาดอีก โอ้มีเลยนะ โอ้ เอาเป็นหนังให้เบิ่งกันต่อไปเลยครับ โอ้ กุ้ง กุ้งพี่น้องกุ้ง ไหน อาหารแมว อาหารแมว เท่าไหร่อยู่ เดี๋ยวเด้อ ขาวเลย อาหารแมวอาหารแมวเบิ่งกันต่อไปเลยครับ พี่น้องอันนี้ นี่บ่ โอ้มีเลย โอ้ เป็นแต่มีบ่มีเนาะ มาผ่านไปไหนเดี๋ยวนี้ เบิ่งต่อไปเลย เนาะโอ้ ตัวนี้โอกาสอยู่ เนาะ เอาการนี่ตัวนี้ หัน หัน เห็นไหม เอาการอยู่ครับเอาการอยู่ตัวนี้ อืม โห ผ่านครับพี่น้องเลย ผ่านผ่านให้เบิ่งต่อไปเลยครับผม เข้า เฮ้ย มีบ่ล่ะ มีอยู่ อันหก นะ อันไอ้ เท่าเนาะ ยังบ่หลาย มาผ่านไปนะ มาลงเลย เบิ่งต่อไปเลยครับ น้ำขุ่นบ่ล่ะ ให้มีแต่ อ๋อมี อ๋อมีเลยว่ะ โอ้เบิ่งต่อไปเลย เลย อะไร อ๋อมี อ๋อมีได้เลย ให้อยู่บ่หลาย หน่อย อาหารแมว เบิ่งต่อไปเลย พี่น้อง อาหารแมว ผ่านบ่ โอ้สวบอันนึง สวบอันนึง พอได้อยู่ แต่บ่หลาย เบิ่งกันต่อไปเลย